คุณมากนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณหลายๆ แล้วก็อันนี้นะคะ สูตรเด็ดของเก๋นะคะ ไม่มีอะไรใส่แป้งโกกิไปด้วยนี่ได้ความ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะ <laughs> เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ ใครจะลองวิธีนี้ก็ได้นะคะ นี่นะคะ ผสมเข้าไปนะคะ ผสมเข้าไป มันจะอร่อยนะคะ แล้วก็ใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ เพิ่มรสชาติปแรมปแรม เกลือนิดเดียวนะคะ หยิบมือหยิบมือ เพิ่มความกรอบนะคะ ต้องเยอะ ไม่ต้องเยอะ แล้วก็น้ำนะคะ น้ำ น้ำเย็นเย็นนะคะ น้ำเย็น นี่นะคะ มีแป้งทอดกรอบ แป้ง เอ่อ กล้วยแขกนะคะ ที่จริงใช้แป้งทอดอย่างเดียวก็ได้นะคะ แต่เก๋ชอบ ชอบพริกแพง ใครไม่เชื่อไปลองนะคะ นี่นะคะ ก็ใส่น้ำพอประมาณก่อนนะคะ คนคลุกเข้าโคเรโคเรให้มันเข้ากันนะคะ นี่นะคะ ให้มันละลายให้เข้ากันนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ เดี๋ยวมาลองกินกล้วยแขก ใช้แป้งทอดกรอบ <laughs> ผสมนะคะ ผสม รอนะคะ รอนะคะ อร่อย อร่อยค่ะ ขอบคุณนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะ พี่มิน เอ่อ พี่ พี่ระวีนะคะ เลดี้จางนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ คุณเป็นเพื่อนที่แสนดี พี่กาแฟสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่กาแฟ ขอบคุณนะคะ แม่น้องเร โอ้ ลืม แม่น้องเร พี่กาแฟ คุณ เอ่อ S O M T A M นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทักทายกันนะคะ เก๋ก็ ขอบคุณพี่ เอ่อ คุณประสงค์ สวัสดีค่ะ แม่น้องเร น้องยงนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ แม่น้องเร ก็ยงยงยงนะคะ <laughs> เมื่อกี้ไปบ้านน้องยงมาสงสารเขามากเลย เขาพูดบัง พูดดังไม่ได้นะคะ เสียงเขาจะพูดเสียงดังไม่ได้นะคะ นี่นะคะ เราก็ใส่น้ำพอประมาณนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แล้วก็คนให้มันเข้ากันนะคะ คนละลายให้มันเข้ากันก่อน ถ้าใส่เยอะมันก็จะเหลวเกินไปเนาะ แป้งมันจะไม่ติด เขาบอกว่าใส่น้ำเย็นเนี่ย มันจะทำให้แป้งกรอบ เอ้ย ไม่ใช่ตัว ตัว ตัวที่เราทอดเนี่ยมันกรอบ บางคนก็เอาไปแช่เย็นไว้ก่อน ถ้ามีเวลานะคะ ก็คือหมักแป้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ แต่เรา เราไม่มีเวลาเราก็ทำแบบนี้นะคะ เก๋จะใช้แป้งแค่นี้นะคะ ทอดเท่าที่แค่นี้นะคะ ไม่ได้ทอดหมด กล้วยมันเยอะ ทอดแค่นี้ก่อน นี่ ประมาณนี้นะคะ นี่ ประมาณเนี้ย หนึบหนึบประมาณนี้นะคะ พอละ เราไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่เยอะแป้งมันจะเหลวใช่ไหม <laughs> แป้งมันจะเหลว นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่งาลงไปนะคะ นี่ เริ่มเหลวแล้วไหมเนี่ย เห็นไหม น้ำประมาณนี้พอให้แป้ง ให้แป้งมันติด ติดตัวกล้วยเนาะ พอแล้ว แล้วก็เอางาขาวนะคะ งาขาวที่มีเนี่ย เขาใส่กันแบบนี้เปล่า ต้องไปคั่วหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องทอดเนาะ ทอดลงไปในนี้มันก็จะร้อน สักประมาณ หนึ่งช้อนแล้วกันเนาะ ประมาณนี้พอ กะเอานะคะ ก็แล้วแต่ แล้วแต่เลยนะคะ นี่ กะเอา งามันจะลงไปไหม้อยู่ในกระทะไหมเนาะ <laughs> มันจะโอเคไหมนะเนี่ย เก๋ก็ไม่เคยทำนะ <laughs> สูตรเก๋นะเนี่ย เคยทำแต่ว่ามันก็ไม่เป็นไรไง มันไม่เป็นไร เห็นเขาทำก็ทำบ้างนะ ก็ไม่เป็นอะไรเนี่ย แต่นี้เราก็เอามาทำบ้าง อืม กล้วยมันจะหวานหวานนะคะ กล้วยมันสุกแล้วมันก็จะหวาน นี่นะคะ มันจะ เดี๋ยวขอใช้มือนะคะ มันติดอยู่ที่ทัพพี เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาทอด ทอดกล้วยกันนะคะ